สวัสดีค่ะ พบกับนุ้ย Have a Nui's Day นะคะ วันนี้นะคะ นุ้ยก็จะมาอัปเดตประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุโซนร้อนนะคะ พายุโคนี แล้วก็รายงานพยากรณ์อากาศอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะคะ ตอนนี้เรามาดูประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา พายุโซนร้อน พายุระดับ สาม โคนี บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ ห้า ถึง เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ฉบับที่ สาม ลงวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ เมื่อเวลา สี่ นาฬิกาของวันนี้ พายุโซนร้อนโคนี บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง มีศูนย์กลางที่ละติจูด สิบห้าจุดศูนย์ องศาเหนือ ลองจิจูด หนึ่งร้อยสิบหกจุดศูนย์ องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลาง ในวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็จะอ่อนกำลังลงนะคะตามลำดับ ส่งผลให้ด้านตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางกับมีลมแรงค่ะ เพื่อนๆสามารถติดตามประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา ได้ที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาหรือสายด่วนพยากรณ์อากาศนะคะ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ หรือติดตามจากนุ้ยนะคะ นุ้ยจะมาอัปเดตประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาให้กับเพื่อนๆเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาดูพยากรณ์อากาศอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้ากันนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ วาย อาร์ ค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ แล้วถ้าเพื่อนคนไหนนะคะยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งกดได้ตามนี้ค่ะ พยากรณ์อากาศอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนปกคลุมภาคเหนือตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ลักษณะเช่นนี้นะคะทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็น โดยมีฝนบางแห่งบริเวณประเทศไทยตอนบน ก็ขอให้ประชาชนบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วยค่ะ สำหรับร่องมรสุมกำลังปานกลางพาดผ่านภาคใต้ตอนล่าง ทำให้ภาคใต้นะคะยังคงมีฝนตกหนักในระยะนี้ค่ะ อันหนึ่งเมื่อเวลา สี่ นาฬิกาของวันนี้นะคะ พายุโซนร้อนโคนีค่ะ พายุระดับ สาม บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง มีแนวโน้มเคลื่อนขึ้นฝั่ง บริเวณประเทศเวียดนามตอนกลางในวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ พยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆนะคะ ภาคเหนือมีอากาศเย็นกับมีฝนร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก และกำแพงเพชรค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามส สิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ยอดดอยอากาศหนาวนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด เก้าถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ มีฝนตั้งแต่เช้าถึง เก้าโมงเช้านะคะ ตกอีกทีก็ตอนบ่ายโมงถึงบ่ายสามโมงค่ะ แล้วก็ตกอีกทีนะคะ ตอนหนึ่งทุ่มถึงสี่ทุ่มค่ะ ปริมาณฝนช่วงเช้าถึง เก้าโมงนะคะ ก็ หนึ่งจุดแปด มิลลิเมตร บ่ายโมงถึงบ่ายสามโมงก็ไม่ได้มากนะคะ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร แล้วก็หนึ่งทุ่มถึงสี่ทุ่มก็น้อยกว่าช่วงแรกนะคะ แค่ ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตรค่ะ อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก มีฝนช่วง เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสองโมงค่ะ ฝนโปรยนะคะ ปริมาณฝนก็ หนึ่งจุดหนึ่ง มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสาน มีอากาศเย็นกับมีลมแรงค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ยอดภูอากาศหนาวนะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบห้า องศาเซลเซียส อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา ฟ้าครึ้มสลับกับมีเมฆบางส่วนค่ะ ไม่มีฝนนะคะ อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา ฟ้าครึ้มเหมือนกันค่ะ กับมีเมฆบางส่วน อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม วันนี้ไม่มีฝนค่ะ ฟ้าครึ้ม ภาคกลางมีอากาศเย็นกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี และราชบุรีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ท้องฟ้าแจ่มใสกับมีเมฆบางส่วนค่ะ ไม่มีฝนนะคะวันนี้ แล้วก็ที่อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานีนะคะ ท้องฟ้าแจ่มใสกับมีเมฆบางส่วนค่ะ ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีนะคะ มีฝนช่วง สิบเอ็ด โมงถึงบ่ายสองโมงค่ะ ปริมาณฝนก็ ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิเมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทย มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สาม สิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ คลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพรนะคะ มีฝนตกปรอยๆตั้งแต่เช้าจนถึง แปดโมงเช้าค่ะ แล้วก็ตกอีกทีตอนบ่ายสามโมงถึงหนึ่งทุ่มนะคะ ปริมาณฝนช่วงเช้า ศูนย์จุดเก้า มิลลิเมตร ช่วงบ่ายสามโมงถึงหนึ่งทุ่ม ก็แค่ หนึ่งจุดแปด มิลลิเมตรค่ะ อำเภอเขาชัยสน จังหวัดพัทลุง มีฝนช่วงเช้ายาวไปจนถึงสองทุ่มเลยนะคะ ปริมาณฝนถึงเที่ยง สองจุดหก มิลลิเมตร เที่ยงถึงหกโมงเย็น สี่จุดหนึ่ง มิลลิเมตร แล้วก็หกโมงเย็นถึงสองทุ่มนะคะ ศูนย์จุดเก้า มิลลิเมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝั่งอันดามันนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต มีฝนปรอยๆนะคะ ตอนบ่ายสองโมงถึงหกโมงเย็นค่ะ แล้วก็ตกอีกทีตอนสองทุ่มถึงห้าทุ่มนะ ปริมาณฝนตอนบ่ายสองถึงหกโมงเย็น หนึ่งจุดสาม มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ตอนสองทุ่มถึงห้าทุ่ม หนึ่งจุดสาม มิลลิเมตร เท่ากันเลยนะคะ อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง มีฝนตอนเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นค่ะ ปริมาณฝนช่วงเช้าถึงเที่ยง หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร เที่ยงถึงหกโมงเย็น ก็ หกจุดห้า มิลลิเมตรค่ะ ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ มีเมฆบางส่วนกับมีฝนเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ จบพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ แล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย